มันจีนมากเลยเห รอ
Demi's eating a dolphin.
มันจีนมากๆจริงๆอะ
ตรงไหนอะตรงเบย์เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ตรงเป็นร้านแบบกุ๊กกูแบบกุ๊กกู
ใครชื่อเดมี่คะ
ตอนที่เราดีน
อะ ข้างๆถนนตึกแถวอะไรเงี้ยใช่
ญาธิดาดีนเหรอใครคะ ใครคือยาธิดาดีน
เดมี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นมีแต่คนจีนเข้าไปนั่งกินอะ
อ๋อเดมี่ชื่อญาธิดาดีนเหรอคะ โอ้โห
แล้วก็ฟังภาษาจีนไม่ออก
กินคุกกี
คนเสิร์ฟฟังภาษาจีนไม่ออกเลยน้ำเปล่าเราต้องพูดเป็นภาษาจีน
้ <laughs> ญาธิดาดีนชอบกินคุกกี้เหรอคะ
พูดไม่ได้เพราะคนที่ไปพูด
<laughs>
ไปฮ่องกงอ่ะอีร้านที่แบบตึก
ใครคือยาธิดาดีนคะ
การที่ดันเดมี่คือยาธิดาด
ซอก อาม่าแบบ ขายซีอิ๊ว
โอี เค
แดงกรอบอ่ะ